การ backup ข้อมูลบนอุปกรณ์ หลังจากที่ใช้งานไประยะหนึ่ง โหลดแอปมาเยอะขึ้น เราควร backup ข้อมูลไว้บ่อยๆ เพื่อ restore กลับมาใช้ ในกรณีที่เครื่องมีปัญหาจนต้อง reset เครื่องใหม่ โดยระบบปฏิบัติการหลักๆ จะมี สอง แบบ คือ iOS และ Android โดย iOS จะมีวิธีการ backup ข้อมูลผ่านโปรแกรม iTunes คือ หนึ่ง Backup ผ่านคอมพิวเตอร์ ให้เราต่ออุปกรณ์เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะ backup เก็บไว้ในเครื่อง หรือเก็บไว้บน iCloud แต่ถ้าเลือกเก็บไว้บน iCloud ต้องระวังข้อมูลเต็มนะครับ สอง Backup ผ่านตัวอุปกรณ์ iOS ซึ่งวิธีนี้จะ backup ผ่าน iCloud เท่านั้น การ backup ข้อมูลสามารถทำได้ดังนี้ ไปที่ Setting เลือก iCloud และเลือก Backup อุปกรณ์จะแจ้งว่าทำการ sync อุปกรณ์กับ iCloud จากนั้นกดโอเค ระบบจะให้ใส่รหัสผ่าน Apple ไอ ดี แล้วเลือกโอเค การ backup อาจจะใช้เวลานานขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูล การ backup ข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ผ่าน iTunes ทำได้ดังนี้ คลิกเลือก Backup ไว้บน iCloud หรือคอมเครื่องนี้ แล้วเลือกกดปุ่ม Backup Now เท่านั้นก็เป็นอันเสร็จ หลังจากการ backup ข้อมูลในอุปกรณ์ไว้แล้ว ถ้าต้องการเรียกข้อมูลเก่าคืนมา เพียงกดปุ่ม Restore Backup แล้วเลือกข้อมูลก็จะนำกลับมาไว้ในเครื่อง และ Android ก็ทำได้ สอง แบบเช่นกัน หนึ่ง เก็บไว้บนคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรมตามค่ายมือถือของคุณ เช่น Samsung ก็จะเป็นโปรแกรม Samsung Keys จากนั้นเชื่อมต่ออุปกรณ์กับคอมพิวเตอร์ เลือกแท็บ Backup Restore เลือก Select All Item จากนั้นเลือก Backup และเลือก Complete ถ้าต้องการนำข้อมูลกลับมาใช้ เลือกแท็บ Restore จากนั้นกดปุ่ม Restore และเลือก Complete สอง Backup ผ่านอุปกรณ์ Android ไปเก็บไว้ที่ Cloud ของ Google ไปที่ Setting จากนั้นเลือก Account และเลือก Google จากนั้นเลือกบัญชี Gmail ที่ใช้เป็นบัญชีหลักบนอุปกรณ์มือถือ Android ของคุณ แล้วติ๊กถูกในสิ่งที่ต้องการ sync แล้วแตะ More Icon แล้วเลือก Sync Now เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ถ้าต้องการนำข้อมูลกลับมาใช้ใหม่ ก็ทำการ Sign in บัญชี Gmail เดิม ข้อมูลก็จะกลับมาทั้งหมด นี่แหละครับ เป็นการ backup ข้อมูลบนอุปกรณ์ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย